สวัสดีค่ะคุณผู้ชม ขอต้อนรับเข้าสู่รายการ PCRU Channel วันนี้เราจะพาทุกท่านไปร่วมติดตามบรรยากาศ การแข่งขันกีฬากระชับมิตร ระดับมหาวิทยาลัย เพื่อร่วมเฉลิมฉลอง ห้าสิบ ปี แห่งการสถาปนาความสัมพันธ์ระหว่างจีนและไทย กับมหาวิทยาลัยยูนนาน University of Finance and Economics ณ นครคุนหมิง มณฑลยูนนาน สาธารณรัฐประชาชนจีน ในช่วงฤดูใบไม้ผลิที่สวยงามเช่นนี้ค่ะ วันที่ ยี่สิบหก มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด คณะผู้บริหาร นำโดยผู้ช่วยศาสตราจารย์ ดอกเตอร์ปรีชาศรีเรืองฤทธิ์ อธิการบดีมหาวิทยาลัยราชภัฏเพชรบูรณ์ พร้อมด้วยคณาจารย์ บุคลากร และนักกีฬา ออกเดินทางจากสนามบินสุวรรณภูมิ ด้วยสายการบินไทย เวลา สิบสี่นาฬิกาสี่สิบนาที มุ่งหน้าสู่นครคุนหมิง และเดินทางถึงท่าอากาศยานคุนหมิง เวลา สิบเจ็ดนาฬิกาสามสิบนาที ตามเวลาท้องถิ่นค่ะ เมื่อเดินทางมาถึงพวกเราได้รับการต้อนรับอย่างอบอุ่นจากคณะผู้บริหาร และคณาจารย์ Yunnan University of Finance and Economics ที่มาคอยดูแลตลอดการเดินทางครั้งนี้ คุนหมิงในช่วงฤดูใบไม้ผลิเต็มไปด้วยบรรยากาศที่สดชื่น ดอกไม้บานสะพรั่งทุกแห่งหน บรรยากาศเย็นสบาย และถนนหนทางสะอาดสะอ้านผู้คนใช้ระบบขนส่งมวลชนที่ทันสมัย ทำให้การเดินทางสะดวกสบาย และเป็นมิตรต่อสิ่งแวดล้อมค่ะ เช้าวันที่ ยี่สิบเจ็ด มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด คณะของเรารับประทานอาหารเช้าที่โรงแรมภายในมหาวิทยาลัย ก่อนมุ่งหน้าสู่สนามกีฬาเพื่อเริ่มการแข่งขันกีฬาเชื่อมความสัมพันธ์ ระหว่างมหาวิทยาลัยราชภัฏเพชรบูรณ์ กับ Yunnan University of Finance and Economics และมหาวิทยาลัยชนชาติจีนค่ะ นักกีฬาของเราทุ่มเทแข่งขันอย่างเต็มที่ สร้างสีสันและมิตรภาพระหว่างมหาวิทยาลัย ทั้งกองเชียร์และนักกีฬา PCRU ได้แสดงให้เห็นถึงความสามัคคีและความมุ่งมั่น ทำให้การแข่งขันครั้งนี้เป็นที่ประทับใจของทุกฝ่าย และที่น่ายินดี มหาวิทยาลัยราชภัฏเพชรบูรณ์สามารถคว้าถ้วยรางวัลกลับมาได้ นับเป็นอีกหนึ่งความสำเร็จของเราในการสร้างความสัมพันธ์อันดีระหว่างสองประเทศ ผ่านมิติของกีฬาและมิตรภาพค่ะ การแข่งขันครั้งนี้ไม่เพียงแต่เป็นเวทีแสดงความสามารถทางด้านกีฬา แต่ยังเป็นโอกาสอันดีในการแลกเปลี่ยนวัฒนธรรม ความสัมพันธ์ และเสริมสร้างมิตรภาพระหว่างนักศึกษาทั้งสองประเทศ และหวังเป็นอย่างยิ่งว่าจะได้มีโอกาสร่วมกิจกรรมดีๆเช่นนี้อีกต่อไปในอนาคต ปิดฉากลงอย่างสมบูรณ์สำหรับการแข่งขันกีฬากระชับมิตร มิตรภาพที่เกิดขึ้นในวันนี้ คงจะอยู่และนำไปสู่ความร่วมมือที่ดีต่อไปในอนาคต ขอบคุณคุณผู้ชมทุกท่านที่ติดตามรับชมนะคะ และพบกันใหม่ในโอกาสหน้านะคะสำหรับวันนี้ สวัสดีค่ะ